สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริง ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว และวิทยุออนไลน์นะครับ วันนี้เราพบกันวันที่หนึ่งพฤษภาคม อีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะฮะ พรรคการเมืองก็ ต่างก็หาเสียงนะฮะ สร้างนโยบายนั้นสร้างนโยบายนี้กันสนั่นหวั่นไหว ทำได้จริงบ้างทำได้ไม่จริงบ้างโกหกตอแหลกันบ้างนะฮะ มีการทุ่มแจกเงินกันบ้างนะฮะ ซึ่งตรงนี้ ไม่ใช่กระแสหรือการปั้นข่าว นะต้องแจ้งกับกกต.ด้วย แต่เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขา รู้เขาทราบแล้วก็บอกมา บางพื้นที่มี ผู้นำชุมชนพูดเองด้วยซ้ำ นะเพราะเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วย กับการซื้อเสียง ทางภาคเหนือนี้แจก กำนันไปแล้วนะฮะคนละ เจ็ดหมื่น ผู้ใหญ่บ้านคนละ ห้าหมื่น ครับ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่ทางกกต.ได้ดำเนินการเกี่ยวเรื่องนี้อย่างไรก็ไปว่ากันเนาะ ผมจะมาพูดโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง <coughs> แต่วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจ มีข้อเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่าง ผู้นำยูเครน นะฮะกับพรรคการเมืองบางพรรคบางกลุ่มในประเทศไทย โดยเริ่มที่ จีนกับยูเครนนะฮะ ว่าสีจิ้นผิง นะกระบี่ที่ลุ่มลึกเนี่ย เขาวางแผนเขาดำเนินการอย่างไร นะเขาจึงสามารถเป็นตัวกลางเชื่อมอะไรต่อมีอะไรได้หลายที่หลายทาง ซึ่งผมเห็นแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เขาบอกว่าโดยในที่สุดการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครน ก็ได้เกิดขึ้นนะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมา เซเลนสกี้ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับสีจิ้นผิง ที่จริงต่างฝ่ายทางฝ่ายเซเลนสกี้ของยูเครน อยากจะพูดคุยกับสีจิ้นผิงของจีนมานานแล้ว แต่สีจิ้นผิงวางท่าทีไม่คุยด้วยไม่เล่นด้วยแต่มันเป็นขบวนการยุทธที่น้อยคนนักจะเข้าใจ สีจิ้นผิงเป็นคนที่ช่ำชองในปรัชญาโบราณของจีนนะครับ ทุกการแสดงออกจะมีการสอดแทรกแนวคิดตะวันออกในแนวทางของจีนที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงออกมาให้ได้ยินทุกครั้ง ตรงนี้สำคัญสำคัญครับ เพราะว่าการศึกษาปรัชญาที่ผ่านมาเนี่ยนะมันจะทำให้เรารู้เรื่องราวต่างๆดังนั้นใครที่บอกว่าคนแก่แล้วโบราณแล้วไม่เชื่อไม่ฟังไม่สนนะคิดแต่แนวความคิดของตัวเองไปข้างหน้าแต่เราไม่รู้อดีตที่ผ่านมานะมันจะทำให้ทั้งตัวเอง และก็ถ้าเข้าไปเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองเนี่ยจะพาให้ประเทศชาติชิบหายนะครับ มาย้อนเวลากันเล็กน้อยนะฮะ เมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนใหม่ๆสีจิ้นผิงวางตัวเป็นกลาง ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวสิ่งใด ได้เพียงส่งเสียงร้องให้มีการเจรจาสองฝ่ายด้วยความเป็นห่วงต่อความขัดแย้ง แต่มีอีกฝ่ายที่เสียงดังกว่าตะโกนลั่นก้องเรียกร้องสงครามสงครามสงคราม นั่นก็คือชาติตะวันตก นำขบวนโดยสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วยองค์การนาโต้และชาติอื่นๆนั่นคือสิ่งที่สีจิ้นผิงคาดการได้ มาโดยตลอด การแสดงออกของกลุ่มชนผิวขาวเหล่านั้นเป้าหมายคือการรุมถึงรัสเซีย เหมือนพันธมิตรแปดชาติที่เคยเข้ามารุมถึงแผ่นดินจีนสมัยราชวงศ์ชิง เพียงแต่ครั้งนี้ยืมมือของเซเลนสกี้ผู้เปิดเกม ต่อมาเกิดการต่อสู้ทางทหารขึ้นหนักในยูเครนเซเลนสกี้ได้ส่งสัญญาณออกมาให้จีนช่วย สนับสนุนตนเองหรือไม่ก็ช่วยไกล่เกลี่ยทำความเข้าใจกับรัสเซีย เพราะเห็นว่าตัวเองชักจะเพลี่ยงพล้ำไปไม่รอดนั่นเอง ส่วนทางด้านสีจิ้นผิงฟังแล้ว ทำเฉยๆ ไม่ได้เอ่ยอะไรเป็นในให้รับรู้ กระบี่ของเขายังเก็บไว้ในฝักนี่ยังไม่ใช่เวลาที่จะชักกระบี่ออกมาโชว์หรือออกมากวัดแกว่งแต่ประการใด แต่จีนก็ไม่ได้ทอดทิ้งยูเครน เด็กปั้นของสหรัฐได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมทั้งอาหารยาและโภคภัณฑ์อื่นๆยกเว้นเรื่องของอาวุธเท่านั้น ขณะเดียวกันสีจิ้นผิงกลับพบปะพูดคุยกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย และส่งสัญญาณออกมาว่าพร้อมเคียงข้างช่วยเหลือทุกอย่างถ้ารัสเซียขอมา ความหมายของพร้อมช่วยทุกอย่างไม่ได้หมายถึงเพียงแค่อาหารยาแต่รวมความถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วย การแสดงออกเช่นนี้ทำเอาสหรัฐอเมริกาและลูกสมุนหยุดชะงัก กล้ากล้ากลัวกลัวเหมือนกัน เป็นการหยุดยั้งความคิดที่จะมา รวมหมู่เข้ารุมโทรมรัสเซียแต่ฝ่ายเดียว สีจิ้นผิงแค่ขยับฝักกระบี่ สีจิ้นผิงไม่ได้มองเซเลเซเลนสกี้เป็นศัตรู แค่มองเป็นเด็ก มองเห็นเหล่าบรรดาชาติตะวันตกต่างพากันโหมกระพือ ให้ท้ายเซเลนสกี้ด้วยการส่งอาวุธสนับสนุนเงินทอง และพากันบอยคอตตัดช่องทางต่างๆของรัสเซีย เพื่อให้รัสเซียอ่อนแอ ก่อนที่จะหาโอกาสบุกขยี้เซเลนสกี้ก็เหมือนเด็กหนุ่มวัยรุ่น ที่คิดว่าตนเองนั้นแน่มาก และมีพวกมากอาศัยพวกมาก จึงนึกว่าตนเองเก่ง ย่อมไม่ฟังเสียงทักท้วงใดๆจากใครทั้งสิ้น เหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคในประเทศไทย <coughs> ขออภัยครับ ตอนนั้นถ้าสีจิ้นผิงมาเป็นคนกลางเจรจา เซเลนสกี้ย่อมไม่ฟัง เพราะด้านหลังยังมีพรรคพวก กล้ามใหญ่ผิวขาวกินเนยยืนค้ำอยู่ เสียงกรอกหูของชาติตะวันตกทำให้เซเลนสกี้นึกว่าตนเองเป็นวีรบุรุษจริงๆ วีรบุรุษที่น้ำเต็มแก้ว ถึงจะเติมน้ำแร่อย่างดีเข้าไปในแก้วก็เติมไม่ได้ เมื่อจะบอกเด็กว่าอย่าวิ่งบนเปลือกกล้วย เดี๋ยวมันจะลื่นล้ม เด็กย่อมไม่ฟัง จนกว่าจะล้มขาหักจึงจะเข้าใจ เมื่อช่วงเวลาสงครามแห่งการขัดแย้งหนักขึ้น สีจิ้นผิงจึงหันไปคุยกับปูตินแห่งรัสเซีย เพราะทุกฝ่ายหันไปกดดันรัสเซียโยนบาปทั้งหมดให้ปูติน โยนตำแหน่งผู้ก่อการร้ายอันดับหนึ่งของโลกให้เขา ปูตินย่อมได้รับความกดดันมหาศาลภายใต้การกดดันรอบข้างอย่างหนัก อาจจะตัดสินใจก่อสงครามโลกขึ้นมาจริงๆ โลกพินาศ ซึ่งเข้าทางสหรัฐอเมริกาและนาโต ในยามที่คนคนหนึ่งเคว้งคว้างท่ามกลางเสียง ด่าทอมากมาย และมีเพื่อนสักคนมาพูดคุยมาฟังความอึดอัดและระบายบ้าง ปรึกษาหารือบ้าง ย่อมย่อมทำให้จิตใจเบาบางลงไม่ตัดสินใจหุนหันพลันแล่น นั่นคือสิ่งที่สีจิ้นผิงทำ ศึกระหว่างแคว้นต่างๆในยุค จ้านกัวโบราณของจีน การเจรจาหยุดยั้งไม่ให้มีการต่อสู้รุกรานต้องเริ่มต้นด้วยการหันไปพูดคุยกับแคว้นรัฐที่มีอำนาจกำลังกล้าแข็ง ไม่ใช่หันไปเจรจากับทางรัฐเล็กไม่ใช่คู่ต่อสู้ ก็จะไม่ประสบผลนั่นเอง การทูตของสีจิ้นผิงต่อปูตินคือเหตุผลเดียวกัน แสดงไมตรีเห็นใจนักมวยหมัดหนักอาวุธพร้อม ที่ขณะนั้นถูกกลุ่มอันธพาลเกเรรวมตัวคุกคามไม่ให้เอาระเบิดอารมณ์ออกมา <coughs> เอาไปครับ ไม่งั้นบานปลายหนักกว่าเดิมอย่างแน่นอน น้อยคนนักจะเข้าใจความหมายของการตบไหล่และลูบบ่าเบาๆ นั่นคือทวงท่ากระบี่ที่ลุ่มลึกของสีจิ้นผิง แต่ชาติตะวันตกกลับตาฟางมองเห็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น รัสเซียที่ไม่มีใครยอมคุยด้วย ถูกยึดทรัพย์ยึดธนาคาร เมื่อสีจิ้นผิงมาคุยด้วยย่อมต้อนรับในมิตรไมตรีที่ดี เมื่อจีนแสดงออกเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อรัสเซีย พวกบอยคอตจึงขยายความชิงชังมาถึงจีนด้วย ในขณะที่เซเลนสกี้ ต่างมีคนพากันเอาอกเอาใจ คุยไปยุไปนะ และมาถ่ายรูปออกข่าวมากมาย ถ้าสีจิ้นผิงไปคุยด้วย เสียงของสีจิ้นผิงก็คงดังแค่แมงหวี่เท่านั้น จีนที่ดูเหมือนยืนข้างรัสเซียแต่ดูให้ดี จีนยืนบังรัสเซียเอาไว้ต่างหาก ไม่ได้บังเพราะจีนใหญ่กว่า แต่ยืนบังเพื่อไม่ให้รัสเซียโมโหจนอยากออกไปกระทืบยูเครน ยูเครนจะรู้สาเหตุไหม การทูตที่ดีต้องไม่หวังให้ใครชนะ และต้องเป็นการทูตที่ไม่ต้องมีใครชนะ หนึ่งปีหลังสงครามความขัดแย้ง รัสเซียยูเครนที่ผ่านมา เด็กไร้เดียงสาอย่างเซเลนสกี้จึงค่อยรู้ว่าพวกยุยงของพวกคนไกลบ้าน ก่อให้เกิดความเสียหายในบ้านตนเองอย่างไม่น่าให้อภัย เสียงเรียกร้องของเซเลนสกี้จากจีน ให้เข้ามาช่วยเป็นคนกลางเจรจาสันติภาพ จึงดังขึ้นเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่ดังขึ้นเรื่อยๆ สีจิ้นผิงยังวางท่าทีไม่ตอบรับทันที เพียงแต่เอ่ยถึงข้อ เสนอสิบสองข้อขึ้นมาให้พิจารณา เวลาเด็กเรียกร้องขอกินขนม จงอย่ายื่นขนมให้ทันที แต่ให้เขาได้แสดงสิ่งที่บอกว่าเขาควรได้ขนมนั้นกิน จะโดยวิธีการใดก็ตาม มันจะมีคุณค่าในตัวของมันเอง ดังนั้นตลอดระยะเวลาสงครามที่เกิดขึ้นข้อพิสูจน์แล้วว่าสหรัฐนาโต้และพันธมิตรกดรัสเซียไม่ได้จมดิน พวกเขาเองต่างหากที่เดือดร้อนและวุ่นวายแทน ชาติตะวันตกหลายประเทศจึงค่อยๆแสดงออกถึงการถอยห่างจากความขัดแย้งครั้งนี้แบบไม่โจ่งแจ้ง สหรัฐเริ่มรู้สึก ประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสพลิกตัวได้ทัน และไม่เหนียมอายที่จะไปพบสีจิ้นผิงเพื่อให้ สีจิ้นผิงทำหน้าที่เป็นคนกลางเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครน สหรัฐอเมริกาจึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก และแล้ว ก็ถึงเวลาที่เด็กควรเติบโตสักที เซเลนสกี้จึงรู้ตัวว่าควรจะฟังใคร คำพูดของเหล่านักเลงกล้ามใหญ่จากการกินเนยที่วางตัวเป็นอันธพาล แต่ก็เป็นเพียงคนไกลบ้านไฟไหม้มา ดับไฟให้ไม่ทันบ้านก็พิหาพินาศชิบหายวายวอดดังที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้แหละถึงเวลาที่สีจิ้นผิงแสดงขบวนท่าออกมา กว่าปีที่รอคอย ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก สีจิ้นผิงจึงเปิดโอกาสให้เซเลนสกี้โทรศัพท์ไปหาและพูดคุยกันนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากพูดคุยจบเซเลนสกี้ก็มีความกระตือรือร้นในการ เสนอข้อต่างๆที่จีนเคยเสนอไว้ สิบสอง ข้อ เซเลนสกี้แสดงออกเด่นชัดด้วยการรีบแต่งตั้งเอกอัครราชทูตยูเครนคนใหม่ ให้ไปประจำปักกิ่งทันที เห็นไหมครับ ถ้าไม่ฟังก็ชิบหาย นี่คือจังหวะเวลาที่เหมาะสม อะไรก็ตาม แต่ถ้าทำให้ก่อนก็จะถูกมองไม่มีคุณค่า เหมือนกับเราเนี่ยเขาไม่ร้องขอมาเราไปทำให้ เขาไม่เห็นคุณค่าหรอกครับ แต่ถ้าเขากราบกรานเมื่อไหร่แล้วเขาจะเห็นคุณค่าเราว่าเรามีคุณค่าแค่ไหนอย่างไร ถ้าทำช้าไปก็ถูกมองว่าไร้ค่า นะ ตลอดเวลาปีกว่าๆที่กลุ่มเพื่อนๆผู้เกเรไม่สามารถช่วยอะไรในทางที่ดีได้ นอกจากชวนกันเมายาเมาอาวุธแล้วสร้างขยะในบ้านของตนให้เก็บกวาดเอาเอง สีจิ้นผิงจึงเดินเข้ามาขอเป็นเพื่อนด้วย คราวนี้ถึงเวลาที่ต้องฟังเขาบ้าง อย่างที่บอกข้างต้นสีจิ้นผิงเป็นคนซาบซึ้งในปรัชญาโบราณของจีน เขาได้นำเอาปรัชญาธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ มากล่าวถึงวิกฤตการณ์ในยูเครนว่า จะไม่เฝ้ามองไฟไหม้คราวนี้จากอีกฟากหนึ่ง หรือเติมเชื้อเพลิงลงไปให้แก่กองไฟอีกกองหนึ่ง และอย่าแต่คิดหยิบฉวยประโยชน์จากวิกฤตการณ์ครั้งนี้เพื่อหากำไร นี่คือกระบี่ที่ลุ่มลึกของสีจิ้นผิง ในที่สุดกลุ่มอเมริกาเองก็ ยอมรับว่าพ่ายแพ้ ดังนั้นเรามาสรุปกันง่ายๆนะฮะ เมื่อเราหันมาดูทางการเมืองไทย <coughs> พรรคการเมืองบางพรรคเหมือนกับพรรคอ่าเหมือนกับ เซเลนสกี้ นะที่เป็นคนหนุ่ม อวดดีอวดเก่งนะครับอวดใหญ่อวดโต ไม่ฟังใครข้านักเรียนนอก ข้าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ไม่ฟังแม้แต่ เหตุผล นะรุ่นเก่าๆไม่ฟังอดีตแต่จะเอาปัจจุบันและมองไปในอนาคต ดังนั้นมันจึงเกิดปรากฏการณ์ ในการเหิมเกริม ถึงขนาดที่จะจ้องไปถึงการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ต้องการที่จะล้มกองทัพต้องการที่จะไม่ให้มีทหาร นั่นคือความเหิมเกริมของคนกลุ่มนี้ครับของพรรคการเมืองบางพรรคในประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยนะถ้าคิดว่าตัวเองใหญ่ นะมีลูกพี่ที่เป็นอเมริกาคอยให้เงินสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่ก็อย่าลืมว่า ประเทศนี้ก็มีรัสเซียและจีนอยู่เบื้องหลังให้การดูแลด้วยเช่นกัน ดังนั้นพรรคการเมืองบางพรรคนะทั้งสองพรรคสามพรรคเนี่ยนะ พยายามที่จะล้มล้างสถาบันพยายามที่จะทำลาย ในที่สุดมันจะชิบหายโดยตัวของมันเอง เหมือนเซเลนสกี้ที่ไม่ยอมฟังใคร นะเหมือนเซเลนสกี้ที่พยายามที่จะล้มล้าง รัสเซีย โดยการท้าทาย จะเข้านาโต้ โดยการท้าทายที่จะเอาทหารอเมริกา เอาอาวุธอเมริกามาตั้งในยูเครนแล้วจ่อคอหอยรัสเซีย บอกแล้วเตือนแล้ว นะขอร้องแล้วไม่ฟัง เหมือนกับเด็ก ที่ผู้ใหญ่บอกแล้วไม่ฟังนั่นเอง นะเหมือนกับพรรคการเมืองในประเทศไทย นะเด็กที่ไม่ฟังผู้ใหญ่ ในที่สุดจะชิบหายด้วยตัวเอง นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงและนี่คือคำตักเตือนครับ ดังนั้นพรรคการเมืองพวกนี้นะฮะเปรียบเสมือนกับที่ คำพังเพยที่บอกว่าพูดได้คิดได้ยุยงได้โกหกได้ตอแหลได้แต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ในคำพูดต่างๆเหล่านั้นมีแต่ความโกหกตอแหลมีแต่ความกระล่อนปลิ้นปล้อน แล้วสักวันหนึ่งจะพบกับจุดจบจุดจุดจบและความชิบหายเหมือนกับที่เซเลนสกี้ยูเครนกำลังได้รับอยู่ในขณะนี้ พี่น้องครับดังนั้นเราคนไทยต้องรักสามัคคีกัน ความแข็งแกร่งของทุกประเทศ นะถ้าประชาชนรักสามัคคีกันแน่นอนฮะกองทัพเข้มแข็งถ้ากองทัพไร้อาวุธ นะกองทัพไร้ทหาร เห็นไหมครับ เขมร เต้นเหยงเหยงอยู่เนี่ยท้าทายพม่า นะอยู่รอบบ้านเราลาวอยู่ติดกับเรา ถ้าเรา มีเพียง ปืนแก๊ปแต่เขามี เอ็ม สิบหก แน่นอนฮะเราไปเจรจากับคนที่มี เอ็ม สิบหก เนี่ยให้มาสู้ฮกเราไม่ได้ แต่ถ้าเขามี เอ็ม สิบหก เรามีจรวด นะเรามีปืนใหญ่ แน่นอนฮะเขาย่อมเกรงใจ นี่คือสิ่งที่ถูกที่ควร ดังนั้นใครก็ตามคิดจะล้มล้างสถาบันใครก็ตามที่จะคิดล้มล้างกองทัพ เพื่อหวังที่จะให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาสนับสนุนและเปลี่ยนแปลงการปกครอง คิดจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ก็ก็ต้องถอยหลังไปดูก่อนผมถึงบอกว่าเขาไม่ได้มองอดีตที่ผ่านมาณเวลานี้ มี การปกครองแบบท้องถิ่น ถามสิครับว่าท้องถิ่นใดบ้างที่ไม่ทุจริต ท้องถิ่นใดบ้างที่ไม่เอาพวกเอาพ้อง ถ้าเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศแน่นอนฮะเราก็ได้แต่โจรแต่ผู้มีอิทธิพล และประชาชนก็จะถูกเหยียบย่ำ ก็ขนาดผู้ว่าจากส่งส่วนกลางส่งมายัง ยังเป็นโจรก็มีเห็นไหม ขนาดมีส่วนกลางคอยกำกับดูแลแต่ถ้าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น นะท้ายที่สุดนี้กับผมเต่านินจาอยากจะบอกกับพรรคการเมืองนักการเมืองบางพวกบางกลุ่มบางคนนะครับ โปรดใช้สมองคิดอย่าใช้ส้นตีนคิดครับท่านประชาชนไม่ใช่โง่นะจะบอกให้ สวัสดีครับ